คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนรหัสล็อกหน้าจอของ iPhone iPad ด้วยตัวเองกันนะครับ กรณีเราใช้รหัสแล้วคนอื่นรู้จักรหัสเรา เอ๊ะอยากเปลี่ยนรหัสทำยังไงมาดูกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เปลี่ยนเองไม่เป็นเนาะ ขั้นแรกเลยไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ พอมาที่ตั้งค่าเนี่ย เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Touch ไอ ดี แล้วก็รหัสนะครับตัวนี้ อ่า หลักการของ iPhone iPad เนี่ย มันจะไม่สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะจำเป็นต้องได้ลบนะครับ ก็ใส่รหัสเก่ายืนยันก่อนแบบนี้นะครับ อ่า พอใส่เสร็จก็จะเด้งออกแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคำว่าปิดรหัสครับ ปิดลงไปก่อนนะครับ ใส่รหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่ามันทำหลายขั้นตอนมากนะ ตอนนี้ สองสาม ขั้นตอนเลย เสร็จแล้วรอสักครู่ครับ อ่า โอเค รหัสเก่าถูกปิดลงไปแล้ว ทีนี้ในการที่เราจะเปลี่ยนรหัส สมมติว่าเราตั้งรหัสล็อกหน้าจออยู่เนี่ย มันจะต้องได้ลบสแกนลายนิ้วมือออกนะครับ เพราะว่ามันจะจำ มันจะพ่วงกันอ่ะ ให้เราแตะเข้าไปที่รหัส แล้วทำการกดเปิดรหัสใหม่ครับ กดเปิดตัวนี้ อ่ะ กดเปิดเข้าไป เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าให้ลบลายนิ้วมือออก ก็ทำการกดลบครับ อ่า หลังจากที่เรากดลบเสร็จเรียบร้อย เขาจะให้เราตั้งรหัสใหม่ทีนี้ จะเป็นรหัสที่เราตั้งขึ้นมาใหม่แล้วครับ ทีนี้ก็ใส่เลยครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ตอนแรกเป็นนั่น ตั้งเป็น หนึ่ง หก ตัว ทีนี้พอเราตั้งครั้งแรกมันจะให้เรายืนยันครับ ก็ใส่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเนี้ย แต่อันนี้ก็คือเราชอบตัวไหนเราก็ทำการตั้งตามที่เราชอบนะ นะครับ ตาม ตามเราเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ รหัสใหม่ก็ถูกตั้งขึ้นมา อ่า ลองทดสอบทีนี้ อ่า เดี๋ยวลองเนี่ยครับ รหัสใหม่ถูกตั้งเรียบร้อย ลองใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ไหม โอเค ได้เรียบร้อย อ่า ถ้าไหนที่อยากเปลี่ยนรหัส iPhone iPad ทำไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ